ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ คนไทยที่อยู่ไนจีเรียค่ะ Saifon ค่ะแม่บ้านไนจีเรียทำอะไรกินนะคะ ก็วันนี้ก็เอา sweet potato นะคะ หรือว่ามันหวานนะคะ ที่เป็นมันของไนจีเรียเนี่ยนะคะ มาหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดจากนั้นก็จะเอาไปอบในเตาอบนะคะ ก็โรยแม็กกี้นะคะ แล้วก็ โรยเกลือนะคะ เกลือก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ก็กะเอาเลยนะคะ แล้วก็โรย ผงปาปริก้าลงไปนะคะ ให้มันดูน่ากินเฉยๆนะคะ ก็อาจจะเผ็ดๆนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชราดลงไปนะคะ ไม่เยอะนะคะ เอาแบบพอมีน้ำมันอะไม่ต้องเยอะมากนะคะ คลุกนะคะ ราดน้ำมันพืชลงไป แล้วก็เอาเข้าเตาอบโทษเนี่ยนะคะ เราก็เปิดเตาอบรอไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เปิดไฟแรงสุดนะคะ ก็ใส่ฝนเปิดเบอร์ 3 เลยนะคะ แล้วก็ใส่เตาอบเข้าไปเลยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ มันหวานอบนะคะ หรือว่า Sweet potatoes อบนะคะ เมนูนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าใส่น้ำมันเนี่ยน้อยมากนะคะ แล้วก็พวกพืชตระกูลมันเนี่ยกินเยอะไม่อ้วนค่ะ